สวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับผม Nontawat Muaklao ครับ และนี่คือต้นไม้ของผม ทำไมรากมันงออย่างนี้วะ มันไม่กล้าจัดมันเลย กลัวมัน หลุด โอเค ได้ละ นี่ ประมาณนี้ครับ จัดให้ตรงใช่ไหม มันก็ตรงอยู่แล้วนี่หว่า อ่ะ ครับ คือผม ปั้นดินน้ำมันเป็นต้นไม้แบบนี้ครับ แต่ แล้วผมก็เอาดินน้ำมันมา กลบข้างล่างทำเป็นดินครับ แต่มันกลบไม่หมด เพราะว่าดินน้ำมันไม่พอ ก็เลยต้องทำแบบนี้ไว้ก่อนเพื่อพยุงไม่ให้มันล้ม จัดต้องจัดหน่อย นี่ ตัดลงไป นี่ครับ แบบนี้ คือใช้ต้นไม้ แบบนี้ก็ ดีกว่าต้นไม้เลโก้นะครับ ต้นไม้เลโก้มันโค่นแล้วมันก็ล้มแล้วมันก็แบะเลย แบะอันนี้คือ มันแตกเลยต้องมาต่อใหม่ แม้ว่าไอ้ต้นนี้มันจะดูแบบว่า เขาจัดอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ เท่าต้นไม้เลโก้ที่ตกแล้วมันแบะ ก็คือตกแล้วมันแตกนั่นแหละครับ แตกกระจายเลย แตกกระจุย ซึ่ง มันก็ เป็นเรื่องที่ทดแทนกันได้เหรอครับ ส่วนตัวผมชอบต้นไม้ดินน้ำมันมากกว่านะ เพราะว่าเราสามารถ ทำรูปร่างให้มันได้อย่างอิสระเลย และไอ้ดินน้ำมันสีเขียวเสนที่มันเป็น ใบเหรอครับ ทุกคนอาจจะเห็นเป็นสีฟ้าเพราะว่ากล้องผมมันไม่ค่อยดี แต่คุณว่าอาจจะเห็นสีเขียวหน่อยๆก็เพราะว่า ผมเนี่ย ผสมมันเองไงผมผสมมันเองมันเลยเป็นแบบนี้ และผมต้องเปิดแฟลช ผมต้องเปิดแฟลชก็เพราะว่า เวลาผมไม่เปิดแล้วภาพมันจะมืดๆแบบนี้ นี่ ก็เลยต้องเปิดแฟลช มันเลยจะได้เห็นชัดแบบนี้ ผมใช้เป็นสีขาวก็ได้แหละ แต่สีน้ำตาลที่ผมไม่ใช้เนี่ยเพราะว่ามันน้อยไป ถ้าที่จริงสีน้ำตาลก็ได้แต่ที่บอกไปก็คือมันน้อย มันไม่พอที่จะทำต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ลิ้นพันเลยเมื่อกี้ วันนี้ผมก็มีของเล่นมากมายนะ ทุกคน เห็นนู่นไหม นั่นแหละรังของเล่นผม และมีรังนี้เองนี่ รังนู้น แล้วก็นี่ นี่แหละ นี่ เห็นไหมถ้าขยับเร็วๆมันจะเบลอ เดี๋ยวถ้ากล้องมันโฟกัสไม่ทันก็จะเบลอเหมือนกัน เดี๋ยวผมมาอัปเดตสถานการณ์ ใหม่นะอ้อ นั่นไงตาผมเหลือบไปเห็น ดินน้ำมันนี่ มันนี่เลย โอ้หัวโขกโต๊ะ <laughs> เจ็บ